เรียกอะไรได้บ้างอะ
เรียกฟงเรียกแฟนเอ้ยเปล่านะ
เรียกอะไรได้บ้างอะ
เรียกฟงเรียกแฟนเอ้ยเปล่านะ
อย่างปกติเป็นแบบไหนหรอ
ไอ้ยังไม่เหมือนจริง
เฮ้ย
สัตว์ยัดแม่ พวกมึงมันก็แค่เด็กกระโปรงคนนึงละมั้ง มันก็ไม่ได้เก่งส้นตีนเป็ดเหี้ยอะไรหรอกก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านเลยครับผมวิสุการกุลโนวันนะครับผมก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะไปทำการสุ่มห้องจีบสาวกันนะครับผมน้องๆน้ำลายกระเซ็นเลยเหี้ยก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสุ่มห้องกันเลยดีกว่านะครับ ก็อยากได้หวานใจสักคนนะครับแบบว่า แบบมา สักคนนึงนะครับโรคจิตฮัลโหลครับได้ยินเปล่า
ได้ยิน
ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้น
จะให้พูดไงอะ
ไม่รู้เป็นคนจังหวัดไหนนะครับ
ขอนแก่นขอนแก่นได้ยินปะ
ได้ยินขอนแก่นเขาว่าน่ารักใช่หรอ
อืม
เอาแล้วเขินทำไม
อ่ะ <laughs> โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้
เอาอะไรเลยแล้วจะเขินทำไมงง
โอ๊ย
<laughs> เรียบร้อยลน
ไม่รู้จะพูดไงแล้วแต่มากๆนะคะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยทำได้ไงอะ
มีหลายเสียงเนาะ
ไหนทำให้ดูหน่อย บอกรัก
ไม่เอา
ทำเสียงเอาก็แค่อยากได้ยิน
ตรงนี้เอเค
มีแค่เคเหรอไม่มีแบบไอ้เลิฟยงเอ้ยพูดผิด
นี่ปะ มีใจด้วย เอาปะล่ะ
เดี๋ยวจะเอาหัวใจเอ้ยขอนะ อะไรไม่เล่นกับแฟนเหรอ
ไม่มี
ใช่หรือเปล่าน่ารักแบบนี้ใช่หรือเปล่า
เอาเรารู้ได้ไงว่าน่ารัก
<laughs> ก็คนมันเก่งอะครับก็เห็นวันนั้นเล่นกับแฟนอยู่ไม่ใช่หรอ
วันไหนก่อน
เมื่อวาน
เรารู้จักกัน
เห็นอยู่เล่นกับอันนั้นอะไอคนชื่ออะไรนะชื่อแบบ
โอ้โหไกล
ชื่อเอกอะ
เอกใน ปั่นจัดเลย
เอกอะ เอ้ยไม่ใช่เอก ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้เหมือนกัน
อย่าปั่นอย่าปั่น
ปั่นอะไรไม่ได้ปั่น
มีเหรียญป้าหนึ่งขอหน่อย
ขออะไรนะ
เหรียญ
เหรียญอะไรอะ มีแต่แท่งแบบเป็นแท่งอะ
พี่ก็อ้าปากสิ
เอ้ยอาปากทำไม โอ้โหเกินหาว่าอมเหรียญ
พี่อายุเท่าไหร่
อายุ16ครับแล้วพี่อะ
17
เออนั่นแหละไม่จะ17แล้วเหรอ
ไม่17แต่18
งั้นก็18ที่จะทำไมชอบแบบแย่งอะ
หนูเห็นพี่วาร์ปได้ เออ
ก็วับก็อยากวับไปอยู่ในใจแบบนี้
อุ้ยมันติดอ่ะ เล่นมุกเนาะ
เอ้า หรือจะอยากให้เล่นอย่างอื่นนะ
มุกจีบสาว5 บาท10 บาท
ก็ทำคนแบบมาเยอะแล้ว
<laughs>
เฮ้ยยังมีคนเขิน
มันติดเรียกพี่อ่ะไม่รู้เป็นไร
งั้นก็ไม่ต้องเรียกพี่ไงเรียกอย่างอื่นไง
ติด เรียกอะไร
คิดว่าอยากเรียกเลย
เรียกอะไรได้บ้างอะ
เรียกฟงเรียกแฟนเอ้ยเอานะ
เรียกอะไรได้บ้างอะ
เรียกฟงเรียกแฟนเอ้ยเอานะ
มีว่ากี่ลูกอะ
มีแต่หัวใจอ่ะอุ้ยอุ้ยรวยจัง
เอาไปสองลูกไปหนูผลิตได้
แล้วผลิตลูกได้เปล่า
อืมไม่ได้นะไม่ใช่ผู้หญิง
เฮ้ยข้างในมีคนข้างในมีคน เฮ้ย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 เราโดนยิงไอ้เหี้ยกูเล่นกล้าอย่างวะ
โอ้ยโดนหัว
เฮ้ยเก่งจังอะ
หลังพี่มี
ใช่ ไอ้เหี้ยนี่มึง
แต่ยังข้างหลัง
ยังเลย ดันดีวะ
หนูไม่มีไอวอลหนูดันไม่ได้อะ
เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกผลิตได้ปะ
เจ็บหนักมาก
เพราะ ว่าน่าจะตายแล้ว อย่าลืมนะมาแบกเรานะ
อุ้ยนะเบื่อว่ะโอ้
โอ้จะเบื่อทำไม
อยากฟังทำไมคะ
<laughs> คนเหมือนนะ
เหมือนอะไร
เหมือนผู้หญิงอะเสียงอะ
เหมือนหรอไม่เหมือนนะ
เหมือนทำไมไม่เหมือนเป็นผู้หญิงวะเนี่ยเป็นผู้หญิงเหลี่ยมวะเนี่ย
ไม่เหมือน อยากบอกเธอเป็นแบบไหนหรอ
ไอ้เหี้ยไม่เหมือนจริง
เฮ้ย
เออจะทำแบบนั้นทำไม
ช่วยเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย
ช่วยในเกมหรอไม่อยากช่วยในเกม
โอ้จังไร
อะไร ล้มหนึ่งอะ
ซ้ำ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 ตัวหนึ่ง
เชียด่ากูจังไรก่อนเลยเนาะ
มันอยู่ในใจหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
ทำไมไม่เล่นสไนอ่ะเล่นปะ
ไม่เอา
ในคอมในคอมมันง่าย
อยากเล่นอย่างอื่นอะอยากเล่นอย่างอื่นอะ อยากเล่นอย่างอื่นไม้ชื่ออะไรเนี่ย
เออเกาพูด
เอา
ไม่ชื่อ
ก็ไปเจอในนั้นไง
ไม่
ไอ้หน้านั้นอะ
ซื้อชื่อสมชาย
ใช่เหรอ
ไม่นะคะไม่มึงแต่
ไอ้ยี่มึงด่ากู เราจะด่าทำไม
อันนี้มันอุ้ย
ยังจะกล้าเต้นอีกเนาะมันยิงจากไหนอะ
บ้านไอ้นั่น บ้านไอ้ปืน
โอ้
V V S V S V S บ้านแอลบ้านแอล
ลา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 
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปดักวงมัน อุ้ย
อุ้ยเพื่อนมันยิงเอา
ข้างหลัง อืม
เป็นเพราะเธออะ ไม่
หอว่ะ
เวเดสมันแรงอะ
อืมมันแรงจริง
แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนเหรอ
ไม่ได้ไป
ทำไม
เพราะน่ารัก
ไปโรงเรียนบ้าง
ทิ้งกันเฉยทิ้งกันเฉย
ทิ้งอะไรยังไม่ได้นอนเลยง่วงกัน
โอเคแล้วแต่ โอ๊ย
เอา
สวัสดีค่ะ
ไปละ สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บเขี้ยแม่งคนดูเอาจริงๆแล้วนะครับกระเทยแม่งก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยหรือกูจะหลงรักกระเทยไปแล้ววะ โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะผมไปแล้วครับ เจอกันครับผม